안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง CHIQUITA กันก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าแฟนๆนั้นเจอน้อง CHIQUITA กันอีกแล้ว ล่าสุดก็คือเห็นน้อง CHIQUITA เนี่ยเดินตลาดกำลังช้อปปิ้งอยู่เลยนะครับ ออกแนวเป็นแบบว่า market market เดินช้อปปิ้งกันสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ มากับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนั่นเอง feel แบบว่าเดินสวนรถไฟ เดินจตุจักรอะไรประมาณนี้นะครับ แฟนๆเนี่ยจากที่ได้เจอ CHIQUITA ก็บอกว่าน้องเป็นคนที่โดดเด่นอีกแล้วนะครับ แล้วก็ยังบอกว่า CHIQUITA เนี่ยสวยมากๆเลย ทั้งๆที่ยังเป็นเด็กน้อยแต่ว่าออร่าแรงมาก แต่งตัวน่ารักนะครับ พร้อมกับสะพายกระเป๋ายิปแซงเลรอง ใบสีครีมครีมขาวๆ ใบโปรดของ CHIQUITA ที่เห็นน้องสะพายบ่อยมากๆ ตอนอยู่ที่ประเทศไทย น้องเดินชิลๆกับครอบครัวนะครับช้อปปิ้งไปด้วยก็หาของซื้อแบบจุกจิกกระจุกกระจิก แต่ว่าดู enjoy สุดๆนะครับ ดูปล่อยจอยมาก ไม่ได้มีพี่บอดี้การ์ดหรือว่าทีมงานมาเดินด้วยเลย ก็เดินเล่นกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัว มีแฟนๆเข้าไปทักทายบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ได้เจอ CHIQUITA ครั้งนี้น้องดูแบบเป็นผู้ใหญ่เลย ไม่ได้เล่นไม่ได้เต้น ไม่ได้ดีดาไม่ได้ดีดอะไรเลยนะครับ ว่าแบบว่านิ่งๆ cool ๆหลายๆ คนบอกว่า CHIQUITA ในมุมนี้เนี่ยก็ดูเท่ดู cool มากๆเลยเหมือนกัน เด็กคนนี้เนี่ยบทจะหล่อก็หล่อบทจะสวยก็สวยบทจะน่ารักดื้อซนเนี่ยก็ไปได้หมดเลยนะครับบอกเลยว่า CHIQUITA เนี่ยตกแฟนคลับได้หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์แน่นอน นอกจาก CHIQUITA ที่แฟนๆเนี่ยเจอที่ประเทศไทยแล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่แบบน่ารักมากๆเลยนั่นก็คือคลิปเต้นของโรราแล้วก็ฮารัมที่ลงใน TikTok แล้วก็ลงใน Instagram Reels ไปนะครับล่าสุดนี้ หลังจากที่ลงคลิปเต้นไปนะครับก็มีเจ้าของเพลงนั่นเองที่มาเต้นตาม นั่นก็คือเมย์สเตเฟนนั่นเองนะครับเมย์สเตเฟนนักร้องต้นฉบับของเพลงที่สาวๆเต้นกันอยู่ ในเพลงที่มีชื่อว่า If We Ever Broke Up นั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยโรราแล้วก็ฮารัมนำมาเต้น Challenge บน TikTok นะครับ แล้วก็มีคนเข้าไปดูเข้าไปเต้นตามในกันเยอะมากๆเลย หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของบทเพลง Background นั่นเอง มาเต้นคู่กันนะครับกับโรราแล้วก็ฮารัมไปด้วย และดูเหมือนว่าทั้งสองสาวนั้นจะตกเจ้าของเพลงอย่างเมสเตเฟนนะครับไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปังขนาดไหนนะครับขนาดเจ้าของเพลงเนี่ยเขายังอดใจไม่ไหวในความน่ารักของ BABYMONSTER ถึงกับว่าเอาเพลงตัวเองที่เด็กๆโรราฮารัมเอาไปเต้น แล้วก็เอามาเล่นคู่กันอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ fangirl คนใหม่มาอีกหนึ่งคนแล้วแถมยังเป็นคนดังด้วยกับเมสตีเฟนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ